จังหวัดลพบุรีประกอบพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณเพื่อเป็นข้าราชการที่ดีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 28 กรกฎาคม 2567 เวลา 7:30 น.ของวันที่ 28 กรกฎาคม 2567 ที่หอประชุมอำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี นายวชิระ เกตุพันธ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี นำข้าราชการ ตุลาการ ทหาร ตำรวจ ข้าราชการพลเรือน พร้อมด้วยพสกนิกรทุกหมู่เหล่า ร่วมกันประกอบพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณ เพื่อเป็นข้าราชการที่ดี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 28 กรกฎาคม 2567 เพื่อให้ข้าราชการและเจ้าหน้าที่ของรัฐได้แสดงความจงรักภักดี และถวายสัตย์ปฏิญาณ เพื่อเป็นข้าราชการที่ดี และพลังของแผ่นดิน ปฏิบัติหน้าที่ตามรอยเบื้องพระยุคลบาท ในฐานะข้าของแผ่นดิน ให้เกิดประโยชน์สุขแก่ประชาชนและประเทศชาติสืบไป พร้อมทั้งได้ร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี และเพลงสดุดีจอมราชา